สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจกับแอดจอยมาตลอดเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่9เดือน8 2566 วันพุธ มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า มื้อนี้วันพุธวันที่9เนาะจ้าอย่าลืมลาวพัฒนาเด้อจ้า สำหรับผลของวันที่8จ้า วันที่8นี่เด่นวิ่งรูดอยู่ที่1กับ3สำหรับผลจะเฉพาะกิจ355โอ้โห สุดปัง55มาเลขเบิ้ลเต็มเต็มตัวเน้นเต็มเต็มแนวทางมื้อนี้ก็ค่อนข้างติดเบิ้ลเนาะจ้าแนวทางแอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปอยู่เนาะจ้าว่าแนวทางมื้อนี้ก็ติดเบิ้ลเนาะจ้า มาเต็มเต็ม55จ้าพี่น้องจ้าโอ้โห3ตัวจับพลาดไปอีกแล้ว355บ่ได้จับเอาเนาะจะจับให้แต่655พลาดไป344มา355โอ้โหกะอยู่ กะว่าจะเสียเอาไอ้355ด้วยกัน อย่ามันเยอะเกินไปเพราะว่าเน้นให้แค่4สูตรเนาะจะโอ้โหจับคู่พลาดไป3ตัวน่าเสียดาย344กับ655มา355อ่ะบ่เป็นอย่างเนาะจะเด่น แนวทางของเฮาเขาเลขเบิ้ลเต็มเต็ม55จ้าเฉพาะกิจบนล่างออก17จับให้16 18มา17เด่น1วิ่งรูด1มาจ้าสำหรับพิเศษน้อยพิเศษของเฮานี่พลาดไปเนาะจะ295 92 5995จับคู่บ่ถึงเนาะจะจับคู่ถึงแต่58มา59เนาะจ้า น้อยพิเศษพลาดไปจ้าสำหรับน้อยปกติ766 66จับคู่เขาเลขเบิ้ลเต็มเต็มมื้อนี้กันเบิ้ลให้4455 66น้อยปกติมาเลขเบิ้ลเต็มเต็มจ้าโอ้โหขาด7ตัวเดียว766มื้อนี้ค่อนข้างแบบเบิ้ลอย่างเดียวเลยเนาะจ้าคำนวณเลยติดเบิ้ลเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอย่างเดียวเนาะล่างออก80พลาดไปจ้าสำหรับ VIP 033โอ้โห22 33จับคู่พลาดไปเนาะจ้า34มา33เด่น3วิ่งรูด3มาจ้า โอ้โหมื้อนี้คือ VIP ก็คือเด็กบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าโอ้โหแนวทางติดเบิ้ล44 55 66มาเต็มเต็มทั้ง33 66 322เนาะจ้าโอ้โหถ้าโหนี่ กันลาเบิ้ลให้พี่น้อง FC กันแล้วเนาะจ้า ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าได้เฮได้กินได้ดูกันไปเนาะจ้ามาเลขเบิ้ลเต็มเต็ม55 66จ้า3ตัวเสียดไปเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับ ฮานอยของวันที่9จ้า รับชมไปเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ให้เด่นอยู่ที่3กับ4เด่น3วิ่งรูด3จับคู่37 38 35 34 31เด่น4วิ่งรูด4จับคู่45 47 48 42 41สำหรับสุดกันจ้า75 71 72มื้อนี้ติดเบิ้ลอยู่คือกันเนาะจ้ะแต่ว่าติดเบิ้ลหน่อยเนาะจ้ะแต่ว่าเบิ้ลสิมาตัวใดมื้อนี้อันนี้บ่แน่ใจเนาะจ้ะสิมาเบิ้ลหน้าหรือว่าสิมาเบิ้ลหลังหรือว่าสิมาเลขห้ามอันนี้บ่ค่อยแน่ใจเนาะจ้ะแต่ว่าแนวทางของแอดจอยมื้อนี้ติดเบิ้ลอยู่คือเก่าเนาะจ้ะแต่ว่าติดเบิ้ลอยู่ที่55กับ44ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับ3ตัวจ้ะ844 575 348 445โอ้แป๊บหนึ่งด้วยจ้ะ445จ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวเน้นอยู่ที่445กับ575สำหรับเลขเบิ้ลเมื่อวานนี้55ออกไปแล้วเนาะจ้ะเหลือแต่44ยังบ่ออกเนาะขอเน้น44ละกันจ้ะ72 42 41 34 34กับ37จ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะถ้ามักตัวใดชอบตัวใดกะลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบกะปล่อยผ่านเนาะจ้ะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า